F เป็นฟังก์ชันพหุนามกำลังสาม ซึ่งนิยามบนช่วงปิดลบสองจนถึงปิดสอง f มีค่าต่ำสุดที่ x เท่ากับหนึ่ง มีค่าสูงสุดที่ x เท่ากับลบหนึ่ง กราฟ f มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแต่ทีนี้นะครับน้องตรงลบสองเนี่ย น้องก็ไม่รู้ว่ามันจะลงมาถึงค่าต่ำสุดหรือเปล่า น้องให้เป็นเส้นปะไปก่อนนะครับ และตรงสองเนี่ย มันจะขึ้นมาถึงค่าสูงสุดหรือเปล่า น้องให้เป็นเส้นปะไปก่อน โจทย์ให้เราพิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ f ลบสอง มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ fx ทุก x ที่เป็นสมาชิกในช่วงปิดลบสองจนถึงปิดสอง f ลบสองก็คือค่า y ของจุดนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ต่ำสุดภายในช่วงนี้หรือไม่ ซึ่งโจทย์บอกมานะครับน้องว่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับศูนย์ พิกัด y ตรงนี้ก็คือ เอฟ หนึ่ง ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ขอไข่นะครับน้อง เอฟ สอง มากกว่าหรือเท่ากับ fx ทุก x ที่เป็นสมาชิกอยู่ในช่วงปิดลบสองจนถึงปิดสอง เอฟ สอง นะครับน้อง ก็คือพิกัด y ของจุดนี้ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือจุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่สูงที่สุดภายในช่วงนี้หรือไม่ ซึ่งพิกัด y ของจุดนี้ก็คือ f ลบหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่น้องจะหา f ลบสอง f ลบหนึ่ง f สอง ได้เนี่ยน้องต้องรู้ซะก่อนนะครับว่าฟังก์ชัน fx เนี่ยคืออะไร จากที่โจทย์บอกมานะครับน้องว่า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันพหุนามกำลังสาม ดังนั้นน้องจะได้ว่า fx มีค่าเท่ากับ ax กำลังสาม บวก bx กำลังสอง บวก cx บวก d นะครับ พหุนามกำลังสาม x กำลังสูงสุดเป็น x กำลังสามนะครับ a b c และ d เป็นค่าคงตัวนะครับ a b c และ d สี่ตัวแปรนะครับ น้องต้องหามาจากสี่สมการ ซึ่งตอนนี้น้องก็มีสองสมการแล้วนะครับ ก็คือ f ศูนย์เท่ากับหนึ่ง f หนึ่งเท่ากับศูนย์ อ่างั้นน้องต้องหาอีกสองสมการนะครับ ซึ่งน้องลองดูนะครับ จุดนี้เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ความชันเท่ากับศูนย์ดังนั้น f diff ลบหนึ่งจึงมีค่าเท่ากับศูนย์ อ่าแล้วจุดนี้นะครับคือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ซึ่งจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยความชันมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้น f diff หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ อ่าสี่สมการสี่ตัวแปร น้องจะสามารถหาค่าตัวแปรได้แน่นอนนะครับ อ่าน้องมาหา f diff x กันก่อนนะครับ diff ตรงนี้น้องก็จะได้เป็น เอาสามมาคูณข้างหน้าได้เป็น สาม เอ สามลบหนึ่งน้องก็จะได้สองตรงนี้น้องก็จะได้ x กำลังสอง บวกกับ เอาสองมาคูณข้างหน้าน้องก็จะได้ สอง บี จาก x กำลังสองน้องก็จะได้ x กำลังหนึ่ง บวกกับ ตรงนี้ก็คือ x กำลังหนึ่งนะครับ เอาหนึ่งมาคูณข้างหน้าน้องก็จะได้ c จาก x กำลังหนึ่งก็จะกลายเป็น x กำลังศูนย์นะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งคูณ c ได้ c บวกกับ ดิฟค่าคงตัว น้องต้องรู้นะครับว่าดิฟค่าคงตัวเนี่ยก็ต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับ f ศูนย์นะครับน้อง ก็คือนำศูนย์มาแทนค่าในฟังก์ชัน fx ก็คือนำศูนย์มาแทนค่าใน x น้องจะได้เป็นตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ บวกกับ d ศูนย์บวก d เท่ากับ d ดังนั้นน้องก็จะได้ว่า d มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้น้องก็แทน d ด้วยหนึ่งเลย อ่าต่อมานะครับ f หนึ่ง ก็คือนำหนึ่งมาแทนค่าในฟังก์ชัน fx ก็คือนำหนึ่งมาแทนค่าใน x น้องจะได้เป็น a บวก b บวก c บวกหนึ่ง อ่ะต่อมานะครับ f diff ลบหนึ่งก็คือนำลบหนึ่งมาแทนค่าในฟังก์ชัน f diff x ก็คือนำลบหนึ่งมาแทนค่าใน x น้องก็จะได้เป็น ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณ สาม เอ ได้ สาม เอ ลบหนึ่งคูณ สอง บี ได้ลบ สอง บี บวก c อ่ะต่อมานะครับ f diff หนึ่งก็คือนำหนึ่งมาแทนค่าในฟังก์ชัน f diff x ก็คือนำหนึ่งมาแทนค่าใน x น้องก็จะได้เป็น สาม เอ บวก สอง บี บวก c